เอาล่ะ test สวัสดี ชาวไทยทุกคนนะครับ โอ้ฮ่าฮ่า โอ้ฮ่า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  โอ้ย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  ตื่นเช้ามากตื่นเช้ามากโอ้ยโอ้ยมีความหน่วง เกิดอะไรขึ้นวันนี้ ปิดฟิกไปก่อน รอสักครู่นะครับ เอ๊ะเสียงอะไรวะ มานี่มามาลีนี่มาลี ที่ไหนอ่ะ
อะโหล
ฮัลโหล
อยู่บนดาดฟ้า
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้บอกขึ้นมาสิ
อ่ะโอเคโอเค
<laughs>
ยังไงนะ
อะไรนะ
เขาให้ทำได้เลยเหรอ
ทำอะไรอ่ะ
เอาปีกอย่างเงี้ยไม่ว่าหรอ
หนูแค่มาวางเรียงเฉยๆเดี๋ยวก็ทุบออกแล้ว
อ่าอุ้ยสวยกันเนี่ยเยอะมากเลยเนี่ย
ใช่ จริงเหรอ
ใช่
ไม่เยอะอะ ไม่อ่ะ มีบล็อกอีกไหมอะ
หืม
มีบล็อกอีกไหมอ่ะ
บอก ไม่มี วันนี้เราไม่ต้องเราไม่มีเรียนใช่ไหม
เหมือนจะใช่นะ
อ่า
สวยไหมสวยไหมสวยไหม
สวยสวยสวย พี่ชอบวันเนี้ยแมวอ่ะ
อันไหนอะ
อันเนี้ยอันนี้กับอันเนี้ยสองอันเนี้ยชอบหมดเลย
เอาจริงเหรอ
ใช่
มาดี
วันนี้อุ้ย
มาดี
สวัสดีโอ้สวยจังเลียชุดสวยจังเลย
มาด มันไม่เหมือนชุดเดทเลยนะ
อันนี้ชุดราตรีเหรอ ว้าว
เอาละมารู้
เพราะวันนี้น่าจะไม่ได้เต้นรำอะมาถ่ายรูปอย่างเดียว
ทำเองเหรอ อ๋อ อันนี้ทำเองเหรอ
อือฮึ
สวยจัง
<laughs> ขอบคุณนะ
ว้า
มารู้
ว่าไง
พูดมาดีกว่า
ว่า
เธอใช้ปานอะไร
ปานอะไรไม่มีปานเว้ยเลิกเบียวสิ
ขอโทษนะ
นะ
มันเหมือนแบบ <laughs> ขอโทษนะ
ผ้าขาวม้าเหรอนาย
ใช่ผ้าขาวม้า ปานแคนอะ
ปาน <laughs> อย่างไงนะ
ปานแคนเนี่ยใช่ปานแคน วันนี้เราไม่มีเรียนใช่ไหม
ต้อง ไม่ใช่ไม่มีน่ะ
จะพูดอะไรเมื่อกี้
หึ
จะพูดอะไรหรือเปล่า
ก็บอกก็เมื่อกี้นายถามว่ามันมีคาบเรียนไหมก็ไม่มีไง
อืม ไม่รู้
งานเริ่มตอน2 ทุ่มอะ
ฉันได้ยิน ไลดิ้ง
หมายเด้ง what the fuck
อืมโทรศัพท์ใครเด้งหรือเปล่า
คิดไปเองหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
น้องในขยายมันว่ารูปจัง
จริง
ผิดแปลกกันนายเลยอะ
ยังไงนะ เธอรู้เหรอฉันว่าอะไร
ไม่รู้อะ
รู้เหรอ หึ
ฮะ
รู้เหรอว่าฉันว่าอะไรรู้เหรอ
อะไร
สวยไหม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 
ไม่รู้ สวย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 จ้ะสวยจ้ะ
สวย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 
จริงเหรอจริงเหรอ
อือหือ
<laughs>
ถูกใจ
ไม่รู้ทำไมรู้สึกมารู้นี่เสียงมารู้เหมือนแม่เลย
ฮะ
ไม่รู้ทำไม
ฮะ
อะจริงนะ
อยากถ่ายมันเก็บไว้เป็นที่ระทึกอะ
จะเก็บเป็นที่ระทึกไว้นึกถึงเธอ
ถ่ายไหมล่ะ ฉันมีกล้องอยู่นะแล้วก็มีฟิล์มอยู่
ถ่ายมือถือ เอ้ยไม่เป็นไรเก็บมาเก็บไว้ก็ได้
ไม่เป็นไรถ่ายเลยถ่ายได้
เดี๋ยวเราถ่ายในมือถือเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ที่ฉันไม่ให้ที่ฉัน
มั้ง
ฉันมีฟิล์มอยู่5
ไม่ให้
อันอะ
ที่ฉันไม่ให้ เพราะไม่ให้เลย
เอาเวลาเอาเวลา
ไม่เอา
เอา
ไม่อยากได้แล้ว
เนี่ยพอให้ก็ไม่เอาอะไรคืออะไร
ไม่อยากได้แล้วเชอะเชอะ งอน
เจอเอาเอา
มุมกล้องมันใกล้ไป
อ้า
ฉันไม่รู้ว่ามันต้องใส่ไปเลยไหมอ่ะก็เลย
ใส่ก่อนเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ เห็นบางคนก็ใส่เห็นบางคนก็ไม่ใส่
เหรอ
อือฮึ
ไม่ใช่ไม่มีใครเลยที่ใส่
ก็อยู่ตรงถนนกันนะ
เหรอ
ฉันแวะไปดูมา
มันจะมีรถชนไหม
ไม่นานนะ แต่ตอนไปเมืองอาจจะโดนชน
ใครชน
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยอีสกายแล้ว
ก็เราอยู่ห้องเจไกลอะ
จะได้เกิดใหม่ใช่ไหม
น่าได้เกินนะ
มีพลังเวท
อันอาจจะถ่ายเหรอ
ไม่
อยากเข้าเฟรมเหรอ
ไม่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 
ฉันตัวเตี้ย <laughs> ฉันเลยกระโดด
เหมือนปลาบินอะ
หึ
ปลาบิน
พาบิดนะ
ปลาบินที่เท้าเธอ
ทำไมอะ
เหมือนปลาบิน
พาบิด
ใช่ปลาบิน
คืออะไรอะ
น่ารักดี เดี๋ยวเฮ้ย
คืออะไร
เห็นอะไรไม่รู้มารู้
เสียงอะไร
ไม่เห็นอะไรไม่รู้เห็นอะไรไม่รู้
เห็นอะไรไหน
มันเป็นขีดดำๆใช่อยู่ทางซ้ายขวาหน้าเธอเลย
ขีดดำดำ ซ้ายขวาหน้าวัด
ซ้ายขวาของหน้าเธอลองกด
อ๋อมัน เป็นกิฟต์นะ
ทำไมไม่กันนะทำไมอยู่ตรงนั้นเลย
ฉันไม่รู้มันเป็นกิฟต์นะ
ทำไมอยู่ตรงนั้น
อย่าคิดอะไรมากกับแฟชั่นฉันเลย
โอเคโอเค
ตอนนี้ฉันปวดหัวกับแฟชั่นนายมากกว่า
ทำไมอ่ะ
เขาว่า
จะเฟี้ยวโคตรจะเฟี้ยวเลยนะ
มันก็เฟี้ยวเลย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ว่างไหม ว่างหรือเปล่าหลับหรือยังหลับในหรือเปล่า ทำไมไม่พูดอ่ะ ฮะ คือว่าอยากเก็บภาพไหนไว้ประดับห้องไว้สามภาพไปเลือกไปเลือก
เรียก เลิกกันไหนอะ
สีม่วงเหรอ โอเค
ทำไมไม่พูดอ่ะเป็นใบ้เหรอ
นั่นน่ะสิ อะไรอ่ะพี่เป็นร้อนในเหรอ <laughs>
พูดอะไรอ่ะเอาสมุดไหมอ่ะเอาสมุดเขียนไหมอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไร ไม่เป็นไรอ่ะ อยากวาดภาพนี้ใหม่
ครั้งที่แล้วฉันไม่พูดครั้งนี้นายไม่พูดกันเหรอ อ๋อ คุยงานอยู่นะ
อ๋อ
แล้วแค่อันเดียวเหรอภาพน่ะ
อีกสองอันอีกสองอัน อะไรเหรอ โอเค โอเค
เลือกภาพแต่แมวนี่ เลือกภาพแต่แมวนี่
เอา เดี๋ยวนะ ประดับหน้าห้องอะนะสองภาพอะเอาภาพไหนอะ <laughs>
อะไรเรื่องใหม่ได้เรื่องใหม่ได้เดี๋ยวเอาไปวางไว้ที่เดิมเรื่องใหม่ได้เรื่องใหม่ได้ แล้วเอานี้ไหมอะ Maralen เอานี้ไหมอะ เอานี้ไหม
หอรถไหน
อะไรนะ
หอรถไหน
เอานี้ไหมล่ะ
ฮะ
เราจะเอาอันไหนอะ
มันได้เจ้าอะ
ทำไมอะ
ไม่น่านะคิดมากเองคิดมากเอง
ไม่รู้
ทำไมเนเจ้าอะ
มันเพิ่งจะมาเห็นเรืองแสงอะ
ฮะ
ไม่มีอะไรน้องไปเลือกอันนี้ก็ได้
อันนี้เหรอ
ใช่ ประดับหน้าห้องใช่ไหม
ใช่สองอันแล้วก็ข้างในห้องหนึ่งอัน แต่ไม่เอาในห้องไม่เอาเหรอ
ในห้องเอาอันนี้
โอเค
หน้าห้องอีกอันหนึ่งเอา
หน้าห้องอีกอันหนึ่งอ่ะ
อืม
อืม
<laughs>
<laughs> ถ้า
เอาอันนี้ เอาอันนี้
โอเค ไหนไหนไป
รู้มือ
รู้ ถ้ามันปักโดนตัวเองนะจะหาให้
ฉันไม่เจ็บหรอกแค่โดนตัวเองอะ สุดยอด
นี่เหรอ
ใช
เดี๋ยว่ มันโอเคใช่ไหม มันไม่เวอร์เกินไปเหรอ
นั่นสิมันดูโทนมืดไปไหม
เอาโทนสว่างมาดูไหมอะ
ทำไมมันมืดจังตรงเนี้ย
ลองเปลี่ยนโทนสว่างไหม
เอาโทนสว่างไหมอะ
เอาสีม่วงมาก็ได้สีม่วง
เอ้าสีม่วงไหนสีม่วงเมื่อกี้เหรอ
สีม่วงอะใช่ใช่ข้างในพระจันทร์อะ
อ๋อ
ใช่ ทำอะไร
เปล่าไม่มีอะไร
แปลก
ฉันเป็นคนรั่วง่ายเลยขอโทษที
ๆรั่วง่ายเหรอ
อืม
ขอได้ครับ ขอบคุณครับ
ก็ได้นะ
ชอบ
จริงเหรอ
ก็ได้นะ เดี๋ยว
แล้วอันนั้นน่ะประดับไหนอ่ะ
ในห้องไง
นายมีผงกระดูกไหมอ่ะ
อ๋อ
ผมกระดูกไม่มี
ใช่
ก็ดู
ทำไมเหรอ
ไม่มี
ไปสับปลาไปสับปลา
ใช่
เออไปสับปลาไหมสับปลา ไม่ฉันอยาก ได้โกเบอรี่
อ๋อ
ไม่มีเลยเหรอผงกระดูก
ไม่มีอะไร
ผงกระดูกไม่มีเลย
ไม่มีเลยสับไป
สับเลยสับเลย
อย่าสับดีโม่นะโดนต่อยนะ
<laughs>
<laughs> อย่าสับนะ
วันละเล่นด้วยหัวรุนแรง
ตัวละ10 บาทเลยนะตัวละ10 บาทเลยนะ ไม่เอานะ
วันละเล่นหัวรุนแรงจัด
หนูโพสต์ประมูลภาพแล้วนะหนูโพสต์ประมูลภาพแล้วนะ
ใช่เหรอ
ไอ้มนที่เหลือแล้วหนูโพสต์แล้วนะหนูจะโพสต์แล้วนะ
นั่นเลย
ยังไม่ได้ถ่ายหนูไปถ่ายก่อน
อย่าลืมไปเตรียมตัวกันด้วยนะ
เป็นตัวอะไรอ่ะ
ได้เลยครับ
เป็นตัวอะไร
อันที่รำไงไปแต่งตัวไงแต่งหน้าแต่งตัวไง
ไปเมืองไง
ต้องแต่งหน้าด้วยเหรอ
ใช่ นิดหน่อย
โอเค ไม่พบปะผู้คนเลย <coughs> ฉันนึกว่าเขามงกดบ้านฉันเนี่ยตอนเนี้ย
ก็ใช่หอนะมัน
เดินหาใครไม่เจอเดินหาใครไม่เจอเลย
ต่อกัน คิดว่าไงอ่ะ มันสว่างไหม
มันก็สว่างขึ้นเลยมั้งมันมีแท่งนี้อยู่แล้วมันสว่างอยู่แล้ว
ฉันไม่เห็นมันสว่างทำไมฉันคิดว่ามันสว่าง โกเบอรี่มากกว่า อืม ฉันถ่ายหอยห้องนายไปประมาณ3 4 5รูปเลย ฉันยังไม่ได้ถ่ายบรรยากาศงานเลย
ซื้อฟรีไปเยอะเลย
<laughs> ใช่ฉันซื้อฟิล์มไว้ประมาณ5 อันอะ กลัวว่ามันไม่พอนะ
จริงเหรอ โอ้โห
ใช่ เห็นเขาว่าเขามีบูธปลาโป่งนี่
ป้าโป่ง
ฉันไม่รู้ว่าเป็นปลาโป่งหรือเปล่าเห็นเขาบอกว่าปลาปลากระเป๋าอะไรอย่าง
มีซื้อไหม
นายได้ดูข่าว ข่าวไอ้นั่นไหมอะ
ยังไม่ดูเลย
ข่าว
เปิดก่อน
ไม่เป็นไร
เปิดก่อนเปิดตอนนี้เลย
เปิดก่อนเปิดตอนนี้นะ
ไหนดูสิ อืม
สวัสดีทุกคนผมซีคัสเตอร์ และวันนี้ผมได้รับหน้าที่เป็นนักข่าวหน้าใหม่ประจำเซโจ ข่าวแรกของวันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจริงจังหน่อย เกี่ยวกับเรื่องของริโยที่กำลังถูกพูดถึงอย่างหนักบนโลกโซเชียล หลังมีการพูดถึงคลิปที่ถูกปล่อยออกมาสำนักข่าวของเราได้ลงสืบอย่างจริงจัง ก็พบเรื่องที่สำคัญว่าวิดีโอนั้นเป็นวิดีโอปลอม ไม่ใช่เรื่องจริง ข่าวต่อมากันเลยแล้วกัน ข่าวต่อมางานเต้นรำประจำโรงเรียนที่กำลังจะจัดขึ้นเร็วๆนี้ ตามประกาศอย่างเป็นทางการของทางโรงเรียน งานเต้นรำนี้มีธีมสุดหรูสมกับเป็นโรงเรียนไอดอล มีทั้งชุดมีเพลงเพราะบรรยากาศสวยแสงสีเสียงและโรแมนติก ทีมข่าวของเราได้รับรายงานว่าภายในงานเต้นรำครั้งนี้จะมีนักเรียนหลายกลุ่มเตรียมเปิดซุ้มขายของกันอย่างคึกคัก ขอเชิญนักข่าวภาคสนามด้วยครับผม
ขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับภาคสนาม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นยังไม่ได้เปลี่ยนชุดที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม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 
โอเคครับ งั้นก็ขอนำเสนอร้านของคุณหน่อยครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซุ้มของพวกเรานะครับอาหารจากแดนใต้นะครับเรามีเมนูมาแนะนำ2เมนูด้วยกันนะครับก็คือเมนูแกงส้มเมนูแรกแล้วก็ในเมนูที่2ก็คือเมนูแกงไตปลาถ้าคุณมาที่ซุ้มของพวกเราแล้วคุณไม่ได้ซื้อ2เมนูนี้แสดงว่าคุณยังมาไม่ถึงนะครับและในเมนูที่คุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้คือเมนูที่ผมปิดไว้เป็นความลับมาดูกันได้ที่หน้าร้านขอบคุณครับ
ว้าว แก้วน้ำเต็มไปหมดเลย ร้านอะไรครับเนี่ย
ต้อนรับเข้าสู่ Oasis Drink โอเอซิสแห่งความสดชื่น ที่รวมความสดชื่นไว้ในทุกแก้ว ไม่ว่าจะเป็น Sweet Berry Butterbeer Honey Lemon Melon Cocktail หรือ Coconut Cocktail มาดื่มด่ำบรรยากาศดีๆ และรสชาติที่คุณจะหลงรักได้ที่ Oasis Drink ไว้เจอกันครับ
สวัสดีครับ ผมได้ยินว่าคุณกำลังจัดซุ้มอะไรบางอย่างอยู่ ไม่ทราบว่าบอกหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ เรื่องบูธใช่ไหมคะ ส่วนพับก็จะตั้งเป็นบูธปาปักเป้าค่ะก็เหมือนกับการที่ให้ทุกคนมาปาปักกระเป้าให้โดนแล้วก็ถ้าเกิดว่าทำได้ก็จะแลกตุ๊กตาไปเป็นของรางวัลกลับบ้านนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็อย่าลืมแวะมาที่บูธปาปักเป้าของพับพับนะ
อันนั้นนะครับก็ตอนนี้เหลือคนสุดท้ายนะครับที่เราจะขอสัมภาษณ์ในวันนี้ ขอเชิญคุณ เลล่า ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ ว่าไงครับ
กลับมาแล้วครับ ฮัลโหลมาแล้ว
อืม
เมื่อกี้ได้ยินฝนตกเลย
ใช่ฝนตกไปแป๊บนึงอ่ะ
จริงปะเนี่ย จริงเหรอ
ใช่ฝนตกไปแป๊บนึงเนี่ยฉันเลยเรียกนายน่ะ
โอ้โห เออเสียใจอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ฉันยังใช้กระบวนท่า
นายเบียวอะไรเนี่ย
ไม่เคยเห็นเหรอ
นายเบียวอะไร
ฉันรู้ไหมฉันถ้ามีฝนตกอะฉันบินกลางสายฝนได้
นายใช้กระบวนท่าอะไรอ่ะ
พันอะหมุนหมุนหมุนเลยอะฉันหมุนควงสว่านอะ
เป็นเบอร์บีดเหรอ
ใช่เบเบดอะใช่เนี้ย
เบอร์บีด
กระบวนท่ากระบองอะ
ทำไมกระบองเนี่ยมันทำอะไรได้หลายอย่างขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันบินได้ด้วย
ฮะ
ฉันแค่ไม่ทำ
มาอยากเห็นคนไทยบินได้
<laughs> คน ออสเตรเลียเว้ย
ออสเตรเลียเหรอนาย
อืม
แต่นายใส่ผ้าขาวมาไง
ก็ฉันมีเพื่อนเป็นคนไทยอ่ะ
ก็จริง
ใช่ ส่งอะไรมาให้แปลกๆอ่ะ
ก็แต่น้องนายเสร็จยังนะ
น้องฉันอยู่ไหน
ฉันไม่รู้แต่น้องนายก็ไปแต่งตัวอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
อือฮึ
ที่ไหนวะ
ฉันจะไม่รู้ไหม
อยู่ไก่ไหม
ฮะ
ไก่
ไก่ อ้าวน้องนายหายจริง
ชิบละ วัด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  อ่า อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
น้องนายไม่ไปแต่งตัวเหรอ
น้องมี่
ว่าไง
เป็นชุดยัง
ออกเดินทาง2 ทุ่มนะ
ยัง
เหรอ
โอเคครับ
อือฮึ
อันนี้เติมอะไรอีกดีไหมอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้อะ จะไม่รู้ว่า2 ทุ่มเริ่มงานหรือออกเดินทางอะ
นั่นสิ
น่าจะเริ่มนะ
ฉันก็ไม่แน่ใจอะ
เริ่มงาน
เราไปเลยเหรอไปตอนไหนอะ
แล้วเราไปไงอะ
น่าจะต้องขึ้นรถไป
เหมือนจะมีรถสีแดงหรือเปล่านะ
รถไหนอะ
เราถ่ายรูปแป๊บ
รถสีแดงอันไหน
เหมือนจักรยานสีแดง
ระหว่างหน้าโรงเรียนกับตรงไอ้หน้าออนเซ็น
ฉันว่าอยู่ตรงหน้าออนเซ็น
น่ะ
เป็นจักรยานขี่ไปล้อหลุดขี่ไปโซ่ขาดวักวัก
หึ
ไม่มีอะไร
ไม่ใช่ว่าไลฟ์ก่อนยังบ่นว่าเหลืองอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่สนแล้วอ่ะ ขอโทษนะ
ไม่สนแล้ว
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 มันต้องโพสต์ประมูลทีละรูปเหรอ
อือฮึ ใช่
ช่วยหนูทุบหน่อยช่วยหนูทุบหน่อย
เพราะมันลงเช็ดไปได้นะ
เอาไป เตรียมตัวกันไหม
นั่นเลยเปลี่ยนเลย
โอเคหนูกลับมา
พี่ใส่ชุดนี้แหละ
อือหือ ก็ต้องแน่นอนแล้วนายใส่ชุดนี้
ใช่
ตั้งแต่ตอนนอนเลยแล้วมั้งนะ
แน่นอนตื่นมาใส่ชุดนี้เลย <laughs> นอนเมื่อคืนเนี่ยไม่เปลี่ยนแล้ว
<laughs> ในพร้อมรำสินะ
นั่นแล้ว ฉันเป่า
แต่นายไม่มีคู่หรือเปล่า
เธอได้ยินฉันเป่าแขนยัง
หืม
ได้ยินฉันเป่าแขนยัง
เคยได้ยินตอนเข้าแถวแล้วนี่
เหรอ
ใช่ นายยังจะเป่าอีกเหรอ ทำไมฉันเห็นคนถ่ายผีด้วย Maralen
ใช่ว่าไง
ฉันเห็นในโซเชียลมันเขาถ่ายผีมาด้วย
ใช่เหรอ
อือฮึ สรุปมันมีผีจริงไหมอะ
ผีมีจริงผีพอ พอเก่า
เหรอ
ใช่
เออจะว่าไปฉันยังไม่เห็นผอเลย
ไม่พอพอเก่าอะพอแต่ก่อนอะ ที่ตายแล้ว
แล้วปัจจุบันเรายังมีผออยู่ไหม
น่าจะตันที่รัก
อาจารย์ที่รักผอเหรอ
ดูเป็นได้สุดแล้ว
เป็นไปได้สุดเสีย
อืม จะเห็นสกูบี้ดู
กูไปดู
ตอนกดแท็บ
มีด้วยเหรอ
ฉันเห็นเลย
กูไปดูมางานเต้นรำอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่สกูบี้ดูยังมีความลับเหมือนกันนะ น้องเห็นน้องน้ำยัง
สรุปโรงเรียนนี้เขามีผีจริงไหมอะ
มีจริง โหดมาก
จริงเหรอ
ใช่
ผีมีชื่อไหมอะ
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรไม่รู้เป็นผอเก่าหรือเปล่าแต่มัน จะมามันต้องหนมันจะเห็นแต่อาวุธของมันก็คือกระบอง
กระบอง
ใช่ มันเป็นเหมือน
นายก็ถือกระบองอยู่พี่เลย
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นายเหรอ
ไม่ใช่
นึกว่าผีชื่อ Maralen
ไม่ใช่ มันเหมือนลูกตุ้ม
โอเค
นี่เดียวบวมบวม
ตุ่มฮะ
อุ้ยน่ารัก
ดูสิ
เอ้ย
น้องนายยังแต่งตัวที่มันนาย
อุ้ยว่าไง
เอ้ยเอาชุดหนูของเอาชุดที่หนูทำไว้เปลี่ยนเลย
ที่น้องนั่งทำทั้งคืนเพื่อทำให้พี่อะนะ
ใช่
พี่ต้องเปลี่ยนได้เหรอ
ทำไป
อืม
ทำไปบ่นไปอ่ะ
นายจะให้น้องนายอายขายขี้หน้าหรือไงล่ะ
ผิดอะไรคนอีสานมีหัวใจนะ
ฉันเป็นเพื่อนนายฉันก็อยากเขินเหมือนกันนะ ไปเปลี่ยนซะ
คนอีสานมีหัวใจนะ
ไปเปลี่ยนซะ
หนูอุตส่าห์ทำทั้งคืนถ้าพี่ไม่ใส่หนูไม่คุยกับพี่แล้ว
เออ
เสียใจ แล้วก็ได้
ตามนั้นเลย
แม่งเอ้ย
ตามนั้นเลย
เอาน้ำได้แล้วกัน ปุ่ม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 ตุ่ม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 